สวัสดีครับพบกับสื่อการเรียนรู้รายวิชาภาษาไทยพทสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งเรื่องกว่าจะมาเป็นร้อยกรองโดยคุณครูนรินทร์พัฒนาชัยการครูผู้ช่วยกศน.อำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรี สิ่งที่เราต้องรู้ ก่อนที่จะแต่งคำประพันธ์ได้ หนึ่ง ต้องรู้จักการใช้ถ้อยคำสำนวนสุภาษิตคำพังเพย สอง ต้องรู้จักโครงสร้างของประโยครูปประโยค และชนิดของประโยค และระดับของภาษา สาม ต้องรู้จักคำสุภาพคำราชาศัพท์ และ สี่ รู้จักในการแต่งคำประพันธ์ประเภทร้อยกรองการใช้ถ้อยคำสำนวนสุภาษิตและคำพังเพย สำนวนคือถ้อยคำที่เรียบเรียงโวหารหรือถ้อยคำข้อความที่กล่าวสืบต่อกันมาช้านานแล้ว มีความหมายไม่ตรงตามตัวหรือมีความหมายอื่นแอบแฝงอยู่ ส่วนคำสุภาษิตก็คือถ้อยคำหรือข้อความ ที่กล่าวสืบต่อกันมาช้านานแล้ว มีความหมายเป็นคติสอนใจ และคำพังเพยก็คือถ้อยคำหรือข้อความที่กล่าวสืบต่อกันมาช้านานโดยกล่าวเป็นกลางๆเพื่อให้ตีความเข้ากับเรื่องการเรียงร้อยถ้อยคำเป็นสำนวนในการเรียงร้อยถ้อยคำเป็นสำนวนในแง่ต่างๆประกอบไปด้วยนะครับจำนวนคำในสำนวนความหมายของสำนวนการเปรียบเทียบสำนวนกับภาษิตและคำพังเพยรวมถึงภาพสะท้อนจากสำนวนจำนวนคำในสำนวนนะครับคำก็คือเสียงที่เปล่งออกมาเป็นครั้งครั้งหนึ่งนะครับสำนวนอาจมีคำที่ เรียงคำตั้งแต่สองคำขึ้นไปจนถึงสิบสองคำ ที่เรียงสองคำก็เช่นคำว่ากันท่าไกโฮแก้เผ็ด แกะรอยข่มขวัญขึ้นคานควันหลงและคว่ำบาตรประมาณนี้นะครับ ถ้าเรียงเป็นสามคำก็จะได้แก่ คำว่ากาคาพริกคมในฝักชุบมือเปิบขวาน้ำเหลว แล้วถ้าเรียงเป็นสี่คำก็เช่นคำว่ากิ่งทองใบโยก ขนทรายเข้าวัดข้าวใหม่ปลามัน ใจดีสู้เสือ ถ้าเรียงห้าคำก็เช่นขนหน้าแข้งไม่ร่วงเขียนเสือให้วัวกลัว ขวาง งูไม่พ้นคอทำนาบนหลังคน แล้วก็มีหกคำนะครับหกคำก็เช่นขิงก็ลาขาก็แรง ตบมือข้างเดียวไม่ดังยกภูเขาออกจากอก มาดูที่การเรียงแบบเจ็ดคำนะครับเจ็ดคำก็เช่นนกน้อยทำรังแต่พอตัวตำน้ำพริกละลายแม่น้ำมือไม่พายเอาเท้าลาน้ำแล้วก็มีแปดคำแปดคำก็เช่นไก่เห็นตีงูงูเห็นนมไก่ รักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ สิบคำนะครับยังมีการเรียงอีกสิบคำก็เช่นเอาลูก เขามาเลี้ยงเอาเมี่ยงเขามาอมดูช้างให้ดูหางดูนางให้ดูแม่ แล้วก็สุดท้ายก็คือสิบสองคำเรียงสิบสองคำก็เช่นคำว่าปลูกเรือนตามใจผู้อยู่ผูกอู่ตามใจผู้นอน มีเงินเขานับว่าน้องมีทองเขานับว่าพี่ นอกจากเราได้รู้เกี่ยวกับจำนวนคำในสำนวนต่างๆต่อมาก็มาดูเกี่ยวกับความหมายของสำนวนนะครับสำนวนแต่ละสำนวนก็จะมีความหมายไม่ตรงตัว ก็ หรือว่ามีความหมายอื่นแอบแฝงอยู่ เราจะใช้สำนวนเพื่อการเปรียบเทียบไม่ได้มีความหมายตรงตัวนะครับ ก็เช่นขมิ้นกับปูนนะครับความหมายก็คือขัดแย้งหรือทะเลาะกันเมื่อเข้าใกล้กัน ตัวอย่างก็เช่น เด็กสองคนนี้มีเรื่องทะเลาะกันไม่ได้หยุด เป็นขมิ้นกับปูนเลยทีเดียวนะครับ ต่อมาตัวที่สามก็จะเป็นการเปรียบเทียบสำนวนสุภาษิตและคำพังเพยนะครับตามพจนานุกรมแล้วภาษิตมีความหมายเป็นคติอาจจะได้ว่าภาษิตเป็นคำสอนหรือวางหลักความจริงไว้เช่นทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน อย่าข่มเขาโคขืนให้กินหญ้านะครับ แล้วก็น้ำขึ้นให้รีบตัก ส่วนคำพังเพยก็จะเป็นคำกลางๆนะครับมีลักษณะติชมหรือแสดงความเห็นหรือให้ข้อคิดไม่ได้มุ่งสอนนะครับก็เช่น น้ำถึงไหนปลาถึงนั่นเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายทำนาบนหลังคน ถี่ลอดตาช้างห่างลอดตาเลนนะครับ ต่อมาเป็นภาพสะท้อนจากสำนวนนะครับสำนวน สะท้อนวิถีชีวิตสังคมและวัฒนธรรมแสดงถึงการกินอยู่ภาพบันเทิงความเชื่อค่านิยมและประเพณีต่างๆสำนวนเกิดจากธรรมชาติเช่นฝนตกไม่ทั่วฟ้าตื่นแต่ไก่โฮสำนวนเกิดจากการกระทำเช่นกำปั้นทุบดินแหว่งเท้าหาเสี้ยนจุดใต้ตำตอ สำนวนที่เกิดจากศาสนาเช่นผ้าเหลืองร้อนตักบาตรอย่าถามพระคว่ำบาตร สำนวนที่เกิดจากนิทานตำนานนิยายพงศาวดารเช่นกระต่ายตื่นตูมกบเลือกนายไก่ได้พลอยกิ้งก่าได้ทอง สำนวนที่เกิดจากแบบแผนประเพณี และความเชื่อต่างๆเช่นผีจอปาก กงเกวียนกำเกวียน สำนวนที่เกิดจากอุบัติเหตุเช่นตกกระไดพลอยโจรเอามือ ซุกเหตุ หมีเชี่ยวอย่าน้ำเชี่ยวอย่าขวางเรือ สำนวนที่เกิดจากความประพฤติเช่นตำข้าวสารกรอกหม้อชักใบให้เรือเสียตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ สำนวนที่เกิดจากการละเล่นต่างๆหรือกีฬาเช่น ไก่รองบ่อนจับแพะชนแกะไม่ดูตาม้าตาเรือ สำนวนที่เกิดจากอวัยวะเช่น ปากบอนกระดูกร้องได้ตีนแมว ต่อมาก็จะเป็นข้อสังเกตเกี่ยวกับสำนวน หนึ่ง คำที่ปรากฏในสำนวนมักมีเสียงสัมผัสเช่นเลือดเนื้อเชื้อไข หวานเป็นลมขมเป็นยา ยุให้รำตำให้รั่วทรัพย์ในดินสินในน้ำเป็นต้น คำที่ปรากฏในสำนวนหลายสำนวนมีความหมายตรงกันข้ามหรือความหมาย หรือหมายถึงสิ่งที่ตรงกันข้าม สำนวนมีสองวรรค ความในแต่ละวรรคมักมีน้ำหนักสมดุลกันเช่นน้ำขุ่นไว้ในน้ำใสไว้นอก กลืนไม่เข้าคายไม่ออกลักยาวให้บั่นลักสั้นให้ต่อ ต่อมามาดูคำสุภาพคำสุภาพเป็นคำเดิมนะครับ คำสุภาพคำสุภาพเดิมเป็นคำที่ คิดขึ้นเพื่อเลี่ยงคำหยาบคำที่ไม่สมควรใช้กราบทูลพระมหากษัตริย์ปัจจุบันคำสุภาพหมายถึงคำที่ไม่หยาบคาย เหมาะสมใช้กับบุคคลทั่วไปหรือตามฐานะของบุคคลนะครับลักษณะของถ้อยคำสุภาพหนึ่ง ไม่เป็นคำหยาบสองไม่เป็นคำที่ได้ยินแล้วไม่น่าฟังไม่เป็นคำกระด้าง สามไม่เป็นคำที่สั้นหรือห้วนไป สี่เป็นคำที่พูดผวนแล้วไม่หยาบห้าเป็นคำแสลงหรือคำคะนอง หกไม่ใช้คำที่นิยมเปรียบเทียบกับของหยาบ ตัวอย่างนะครับ ลักษณะของผลไม้ก็ คำว่ากล้วยไข่ก็จะเป็นกล้วยกระ หรือกล้วยเปลือกบางแตงโม ก็เรียกว่าผลกุลิศ ลูกตะลิงปิงก็เป็น ผักมูลมั่ง นะครับ ในส่วนของพืชผักก็ผักบุ้งก็จะเรียกว่าผักทอดยอดผักกระเฉดเรียกว่าผักรูนอนผักตบ เรียกว่าผักสามหาว ในส่วนของต้นไม้อย่างเช่นต้นทองกวาวนะครับเขาเรียกว่าต้นปาริชาติหรือว่าต้นปาริฉัตรนะครับ เถาหัวลิง ก็เรียกเป็นเถาศีสาวานอน ในส่วนของดอกไม้ดอกไม้ก็จะเรียก ดอกซ่อนชู ก็เป็นดอกซ่อนกลิ่น ดอก นมแมวนะครับก็เป็นดอกถันวิลา ดอกยี่หุบเรียกว่า ดอกมณฑาขาว ในส่วนของประเภทสัตว์นะครับเช่นปลาสลิดเรียกว่าปลาใบไม้ควายก็เรียกกระบือวัวก็เรียกโค ถ้าเป็นประเภทอาหารนะครับกะปิเรียกว่าเยื่อเคยขนมจีนก็เป็นขนมเส้นขนมตาล เรียกว่าขนมทองฟู สากกระเบือ เรียกว่าไม้ตีพริกครกกระเบือเรียกว่าครกตีพริกขี้ผึ้งก็เรียกว่าสีผึ้ง ต่อมาคำราชาศัพท์นะครับคำราชาศัพท์ก็หมายถึงคำศัพท์สำหรับพระราชา เป็นภาษาที่กำหนดและตกแต่งขึ้นให้สุภาพและเหมาะสมเพื่อใช้พูดถึงหรือพูดกับพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ปัจจุบันก็ยังหมายถึงคำสุภาพที่ใช้กับบุคคลที่ควรเคารพด้วย ต่อมามาดูการแต่งคำประพันธ์ประเภทร้อยกรอง ในที่นี้เราจะยกตัวอย่างกลอนสุภาพนะครับ กลอนสุภาพเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากลอนแปด ซึ่งเป็นคำประพันธ์ที่ได้รับความนิยมเพราะเป็นคำประพันธ์ที่แต่งง่าย และสามารถสื่อความหมายได้อย่างไพเราะนิยมใช้ในการแต่งวรรณคดี กลอนสุภาพ มีการกำหนดพยางค์และสัมผัสจำนวนคำในวรรคมีตั้งแต่ เจ็ดถึงเก้า คำ ตัวอย่างกลอนสุภาพ กลอนหนึ่ง ตัวอย่างกลอนสุภาพกลอนสุภาพพึงจำมีกำหนดกลอนหนึ่งบทสี่วรรคกลองอักษรวรรคละแปดพยางค์นับสุนทรอาจยิ่งหย่อนเจ็ดหรือเก้าเข้าหลักการ ห้าแห่งคำคล้องจองต้องสัมผัส สลับจัดรับรองส่งประสงค์สมานเสียงสูงต่ำต้องเรียงเยี่ยงโบราณ เป็นกรกลานคบครันฉันนี้เอ่ย ลักษณะ ของชื่อเรียกที่แตกต่างกันของกลอนสุภาพนะครับกรณีที่ใช้ในการ แต่งกลอนเป็นบทละคร แล้วก็ขึ้นต้นด้วยบัดนั้นเมื่อนั้นมาจะกล่าวบทไปนะครับจะเรียกว่ากลอนบทละคร ส่วนกรณีที่ใช้ในการแต่งเพื่อการขับร้องจะเรียกว่ากลอนเสภา กรณีการแต่งที่มีลักษณะขึ้นต้นด้วยคำว่าเอ๋ยลงท้ายด้วยเอ๋ย จะเรียกว่ากลอนดอกสร้อยกรณีที่แต่ง ตอนเดินทางโดยนำเอาสถานที่ที่พบเจอไปเชื่อมโยงกับคนรักเราจะเรียกว่ากลอนนิราศ แผนผังกลอนสุภาพก็จะประกอบด้วยนะครับ สัมผัสระหว่างวรรคต้องมีสัมผัสระหว่างวรรคก็คือในตัวอย่างนะครับได้แก่คำสุดท้ายของวรรคที่หนึ่งส่งสัมผัสไปยังคำที่สามหรือห้าของวรรคที่สอง คำสุดท้ายของวรรคที่สอง ส่งสัมผัสไปยังคำสุดท้ายของวรรคที่สาม และสัมผัสกับคำที่สามหรือห้าในวรรคที่สี่ ถ้าจะแต่งต่อไปวรรคที่หนึ่งของบทต่อไป ต้องเป็นวรรคอิสระ คือไม่ต้อง รับสัมผัสจากบทต้น สัมผัสระหว่างบทได้แก่คำสุดท้ายของบทที่หนึ่งส่งสัมผัสไปยังคำสุดท้ายของวรรคที่สองในบทต่อไป การสัมผัสการสัมผัสแบ่งเป็นสองชนิดคือสัมผัสนอกและสัมผัสใน สัมผัสนอกคือสัมผัสบังคับที่จะต้องส่งสัมผัสระหว่างวรรคและระหว่างบทให้สังเกตจากแผนผังของกลอนสุภาพ ส่วนสัมผัสในก็คือสัมผัสภายในวรรคเดียวกันจะมีหรือไม่มีก็ได้ไม่ได้บังคับ แต่ถ้าขาดไปก่อนวรรคนั้นก็จะขาดความไพเราะเช่นแต่ละวรรคก็ควรมีสัมผัสในอย่างน้อยหนึ่งแห่งข้อบังคับของกลอนสุภาพกลอนสุภาพหนึ่งบทก็จะมีอยู่สองกลอนนะครับหนึ่งคำกลอนก็จะมีอยู่สองวรรค หนึ่งวรรคก็จะมี เจ็ดถึงเก้า คำนะครับก็จะเป็นสดับรับรองส่ง การใช้เสียงวรรณยุกต์ลงท้ายวรรคการแต่งกลอนให้ไพเราะก็ควรคำนึงถึงเสียงวรรณยุกต์ ในคำสุดท้ายของแต่ละวรรคตามความนิยมเช่นวรรคสดับ ใช้เสียงวรรณยุกต์ได้ทุกเสียงเสียงที่ถือว่าไพเราะน้อยที่สุดก็คือเสียงสามัญ ส่วนวรรครับนิยมใช้เสียงจัตวาหรือเสียงเอกเสียงโทไม่ควรใช้เสียงสามัญ วรรครองนิยมเสียงสามัญไม่ควรใช้เสียงจัตวา วรรคส่งนิยมเสียงสามัญไม่ควรใช้เสียงจัตวา สำหรับเนื้อหาสื่อการสอนในครั้งนี้นะครับก็จบลงเพียงเท่านี้ขอขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปถัดไปในโอกาสข้างหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ